บอกว่าเทศกาลนี้เนี่ยเป็นอีกเทศกาลใหญ่ของภาคใต้เลยก็ว่าได้นะคะ กลับมาอีกครั้งนะคุณผู้ชมกับงานเทศกาลกาแฟที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้อย่าง Thailand Coffee Hub 2025 ค่ะ ซึ่งเป็นการกลับมาที่เป็นปีที่ 3 แล้วนะคะคุณผู้ชมที่ยังคงความยิ่งใหญ่ค่ะ แล้วก็จัดเต็มร้านกาแฟจากภาคใต้และภาคอื่นๆ รวมไปถึงร้านจากต่างประเทศค่ะ อย่างทางประเทศมาเลเซียนะคะ แต่ว่าปีนี้เนี่ยคุณผู้ชมร้านจากต่างประเทศเนี่ยมาเลเซียอาจจะมาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ ส่วนใหญ่จะเน้นหนักไปที่ญี่ปุ่นมากกว่านะคะ กับบรรยากาศสุดคึกคักที่รวมคอกาแฟมาไว้ด้วยกันในงานนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์กาแฟพิเศษนะคะ มีชา มีมัทฉะนะคะ สายมัทฉะก็ชอบมากเลยครับช็อกโกแลตนะคะ รวมไปถึงขนมเบเกอรี่ชั้นนำจากร้านหลายๆ ร้านในประเทศไทยด้วยนะคะ ปีนี้ก็ยังคงจัดเต็มร้านกาแฟจาก brewer สายแชมป์จากทั่วประเทศนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณลี่นะคะ คุณลี่นี่เองร้านพิมพ์ที่หาดใหญ่นะคะแชมป์เอสเยนประเทศไทยปี 2024 หรือว่าจะเป็นร้านของคุณมงนะคะร้านขยิมจากอยุธยาค่ะ ปีนี้บูธของเขาเนี่ยเต็มไปด้วยป้ายแชมป์เลยนะคะคอกาแฟภาคใต้ก็ให้ความสนใจกันมากทีเดียวนะคะซึ่งคุณหม่งก็บอกว่า ปีนี้เป็นปีที่คึกคักมาก ๆ เลย คอกาแฟก็ให้การตอบรับดีมากนะคะ และปีถัดไปเนี่ยก็เตรียมที่จะมาลงแข่งในสายโรบัสต้าอีกด้วยนะ หรือว่าจะเป็นร้าน Bedroom Garden นะคะซึ่งเป็นร้านที่โด่งดังเลยในหาดใหญ่นะที่มายึดบูธของทาง Green Bean Intertrade ในวันสุดท้ายนั่นเองนะคะ น้องเกรซนะคะขนเมล็ดกาแฟพิเศษมาแบบแน่นบูธเลยทีเดียวรวมไปถึง ปีนี้ก็ยังมีการคว้ารางวัลจากการแข่งขันเวที Thailand Coffee Brewer League สนามหาดใหญ่อีก 1 ปีด้วยนะคะ ซึ่งก็ได้จากน้องมอส brewer ไฟแรงนั่นเองนะคะ อีกร้านหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้ค่ะ ร้านโรสเซอรี่นะคะ ร้านดังจากเชียงใหม่ของคุณต๋องอานนท์ทิติประเสริฐนะคะ ซึ่งเป็นอดีตแชมป์ World Latte Art Championship ด้วยนะคะคุณผู้ชมเป็นคนไทยคนแรกเลยนะ โดยคอกาแฟชาวใต้เนี่ยก็ให้การตอบรับนะคะต่อแถวรอจิบกาแฟของคุณต๋องแบบยาวเหยียดเลยทีเดียวนะ แล้วก็สำหรับคนที่ชอบกาแฟส้มค่ะคุณผู้ชม พี่เล็กร้านเล็กอาราวจากกรุงเทพค่ะ เขาก็มาด้วยเหมือนกันนะคะ เป็นทั้งยูทูบเบอร์แล้วก็เป็น brewer สายแชมป์นะคะ ก็ขนกาแฟส้มสูตรแชมป์ค่ะมาให้คอกาแฟชาวใต้ได้ชิมกันด้วยนะคะ โดยงาน Thailand Coffee Hub 2025 ที่หาดใหญ่เนี่ยคุณผู้ชม ยังมีการเปิดตัวการแข่งขัน Thailand Robusta Brewer Cup 2025 ด้วยนะคะ เป็นการแข่งขันดริปโดยใช้ เมล็ดกาแฟโรบัสต้าค่ะคุณผู้ชม ซึ่งก็ได้ข่าวว่าในปีถัดไปเนี่ยทางผู้จัดก็มีแผนที่จะจัดการแข่งขันดริปโดยใช้เมล็ดกาแฟโรบัสต้าหลายสนามนะคะ โดยจะเน้นเฉพาะภาคใต้อีกด้วยนะสำหรับ brewer ที่เชี่ยวชาญในเรื่องของเมล็ดกาแฟโรบัสต้าก็เตรียมตัวกันได้เลยนะคะ โดยในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเรามีสัมภาษณ์ค่ะจากพี่เล็กร้านเล็กอาราวนะ แล้วก็คุณยามาสกิ brewer จากโอซาก้าค่ะ รวมไปถึง brewer ชาวหาดใหญ่ค่ะ ที่ได้มีการคว้ารางวัลนะใน Thailand Coffee Brewer League แล้วก็ Thailand Robusta Brewer Cup 2025 นะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
มาหาดใหญ่เป็นครั้งที่ 3 แล้วครับสำหรับ Thailand Coffee Hub ที่เซ็นทรัลหาดใหญ่นะครับ สนุกมากสนุกกว่าทุกปี แล้วก็ปีนี้ได้ไก่กลับบ้านด้วยนะครับ เป็นตำแหน่งนะครับ อันดับ 4 กาแฟดริปนะครับ Thailand Coffee Brewer League นะครับ สนามหาดใหญ่นะฮะรู้สึกว่าปีนี้นะครับคึกคักมากที่สุดเลยตั้งแต่มา 3 ปีเนี่ยรวมแล้วปีนี้คือเดือดที่สุดนะครับ ปีนี้ได้อยู่โซนกลางคนเดินกันคึกคักมากทั้งแบบชาวไทย ชาวภาคใต้ ชาวหาดใหญ่สงขลารวมถึง พี่น้องชาวมาเลก็มาเที่ยวกันเยอะมากนะฮะแล้วก็ได้กินกาแฟส้มตอนนี้หมดไปทั้งหมดประมาณ100ขวดแล้วครับ <laughs> เยอะมากๆจริงๆสำหรับกาแฟส้มสูตรแชมป์นะครับที่อยากให้ทุกคนได้ลองเนี่ยเพราะว่าตัวกาแฟนะครับเป็นตัวพิเศษเลยที่เราคัดมาว่าเข้ากับส้มดีมากเป็นตัวนี้เลยฮะ เป็นกาแฟเอธิโอเปีย blend สูตรพิเศษนะกลิ่นมันจะหอมมาก แล้วก็เข้ากับส้มได้ดี ไม่ทำให้ส้มขม แล้วส้มก็ยังหอมหวานเปรี้ยวสดชื่นเหมือนเดิมนะครับ โดยเฉพาะส้มของเราใช้ส้มทั้งหมด 4 สายพันธุ์เลยครับ โชกุนเขียวหวานสายน้ำผึ้งแล้วก็แมนดาริน เข้ากันมาก อยากให้ทุกคนได้ลอง เพราะว่ามันสดชื่นจริงๆครับ สำหรับกาแฟส้มนะครับ ก็เป็นกาแฟที่ต้องการให้ตื่นทันทีเลย ดื่มแล้วแบบตาสว่างเลย ได้ความเปรี้ยวหอมหวานจากส้มนะครับ แล้วก็ได้คาเฟอีนจากกาแฟนะฮะก็ตัวนี้เนี่ยสำหรับคนที่ดื่มกาแฟหัดดื่มใหม่ๆ ดื่มได้เลย เพราะว่า ดื่มง่ายมีความเปรี้ยวหวานหอมกาแฟจะช่วยลดความขมของกาแฟลงได้เยอะเลยนะครับ ก็แนะนำให้ทุกคนได้ลอง โดยเฉพาะกาแฟส้มสูตรแชมป์ของเล็กอลาวครับ
ความรู้สึกที่ได้ที่ 3 ปีนี้ครับก็ดีใจมากครับ เพราะว่า เป็นสนามแรกที่ลงแข่งเลย แล้วก็ได้ที่ 3 มาก็ไม่คิดว่าตัวเองจะได้เข้ารอบมาได้รางวัลขนาดนี้ครับ ก็ดีใจมากครับ ก็ ความรู้สึกก็คือเหมือนกับว่า จังหวัดสงขลาพอเขาส่งกันแค่ 5 คนนะครับ จากผู้เข้าแข่งขันทั้งหมดประมาณ 40 คนก็รู้สึกดีใจมากครับที่ตัวเองเป็นหนึ่งในคนที่ ได้ถ้วยรางวัลของสนามนี้ เพราะว่าอันดับอื่น 1-4 ก็คือเป็น นักแข่งจากจังหวัดอื่นทั้งหมดเลยครับ ยังไม่ได้วางแผนว่าจะเอายังไงต่อครับ แต่ว่าก็รู้สึกว่า มีเป้าหมายในการ ทำงานในด้านนี้มากขึ้นครับ
เป็นได้รางวัลที่2ของโรบัสต้าของฮานคอฟฟี่ครับ ก็ดีใจครับ เพราะมันเป็นปีแรกที่ผมหัด drip แล้วก็ได้รางวัลที่2เลย ก็ดีใจนิดนึง ผมฝึก drip กาแฟได้ไม่ถึงปีเลยครับ ช่วง เริ่มซื้ออุปกรณ์ช่วง เดือน ปลายเดือนตุลาปีที่แล้วเองแล้วก็ ฝึกหัด drip แล้วก็ไปกินที่ร้านแล้วก็เปรียบเทียบกันดูว่าเป็นยังไงบ้างแล้วก็เรียนรู้ใน YouTube บ้าง เรียนรู้จากรุ่นพี่ ในหาดใหญ่บ้างอะไรแบบนี้ครับ เป้าหมายของผมตอนนี้ผมแค่อยากหาสิ่งที่ชอบให้ตัวเอง อยากลองเรียนรู้อะไรใหม่ๆ แบบอยากเจอสังคมที่ เข้ากับ เพื่อนได้บ้าง คุยกับใครไม่ค่อยรู้เรื่อง <laughs> เลยหาสิ่งที่คุยสื่อสารกับเพื่อนๆหรือว่ารุ่นพี่ได้บ้าง
Food in Hat Yai is very different from Bangkok, but I like it. I'm enjoying so far. I'm sure I'll come back next year. Thank you. Thank you for having me. I'm going to come back Bangkok next December in Central World for tea event. So please come to see me to have my tea cocktails at Central World. Thank you. ขอบคุณค่ะฉันชอบประเทศไทย My favorite country is Thailand. I love Thai people, Thai food. So good.